เหยียบเข้าไปเหยียบ นะครับ ไอโจจะกินไหมเนี่ยโจ อ๋อสะบัดเรียบร้อยกระเด็นกระดอน ขจรไกล ไอโจอยา โจอยากกินหัวโจ ซาเวจโจโจไอ้นี่ไม่ใช่โจธรรมดาเนี่ยเฮ้ยมันโผล่ขึ้นมา เยียนกระตบตะปบโอ้โอ้โอ้ตะปบจิกเข้าไป โอ้เจอพลังลมปาก เรียบร้อย <laughs> เจอพลังลมปากเข้าไป โอเค
เสียงอะไรวะ
เอสโอได้ไหมเนี่ย โอเค โอเคโอเคอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหมายังไม่ทันทำอะไรเลยอย่าพึ่งเดี๋ยวก่อนอย่ารีบ โอ้โหไฟพี่แรงมาก ลืมไปว่ามันพ่นไฟเป็นด้วย ฉันก็ลืมไปสินะ มานี่ กิบมี่พอด โหมีคนพร้อมจะเข้ามาเลยวะสุดยอดมาก ผมรู้สึกประทับใจ กับน้ำใจชาว hunter ทุกท่าน โอ้สะบัดอย่างรวดเร็ว บ้าเอ้ย ท่าจิกมันดูตลกอะแต่ว่ามันแรงมากเลยอะ
ทั้งขาวดำอะ
ปัง ปงปง สวยงามครับผม น่าจะง่ายกว่า Raging Bazi อันนั้นตัวหงุดหงิดเอ้ยมันมาจากไหนไอ้โอ้ยควาย อยู่ดีๆมันซุกไม้มาอัดหน้า what ไอเด็กเลว
เดี๋ยวผมสุ่มเจอแล้วผมไปช่วย
ได้โอ้โหมันจะกรีดอะไรกันนักหนาไอ้พวกนี้
ถ้าเจอนะ ผมก็ยิ่งมีไอ้นี่อยู่
ไม่มีมารยาทเอาซะเลย
สายยาราชาเกลือเนี่ย
ฉันไม่ชอบคนแหกปาก โอ้นี่มึงซุกกันอีกแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยเจมจะหมดแล้วเฮ้ย
บ้าเอ้ย เราจะมาซุกอะไรกันแถวนี้ โดยเฉพาะไอ้หนูตัวนั้นเนี่ย ไอ้น้องควายเนี่ย ไม่เข้าใจเลยจริงๆ เราจะอยากมีส่วนร่วมอะไรกับทุกเรื่องขนาดนี้ไม่ได้โดนจับกินไปซะ ตายลองอีกแล้ว
โอ้ยโกลาเทียนอีกแล้วอยากได้ซิลเวอร์ลาทลอส
แซดบอยมาก โอ้มันเอาไอ้บ้าเอ้ย
มี40ชาร์จ
ไปยังไงเดี๋ยวใช่ไหม ไปไม่ถูกทางแล้ว สิ้นเปลืองผ้าคลุมจริงๆ ให้ตายเถอะ
ผมว่าตัวธรรมดามันสวยกว่า
แล้วฉันต้องขึ้นไปใช่ไหมเนี่ยโอ้โห ดมกลิ่นได้ปะเนี่ย เอ้าติดแดงอีก อะไรวะ โอเคต้องไปทางนี้ใช่ไหม อย่ามามองโน่ เอ้ยผิดทางอ่ะล่วงเลยกู
อีก10 เม็ดหมด
มาแล้ว อึ๊บ นี่ อยู่ข้างบน โอ้ได้มาแรงช่วยชีวิตนะไม่งั้นฉันเดินอ้อมแน่ๆเอาละเหยียนอยู่ตรงนู้นแต่ขอขัดดาบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขึ้นไป เดี๋ยวจะอย่าพึ่ง <laughs> อยู่เด็ก ไอเด็กชั่ว เอามานี่ก่อน โอ้โอ้ ได้ไหมวะ ต้องลองหน่อยโอ้ได้เว้ยเฮ้ยเอาได้ก็ได้วะ ได้แบบงงๆได้ก็ได้วะ
อุ้ยมาแล้ว
อะไรมา
ซิลเวอร์ลาทลอสเอ็ก เซน
Very good
โอ้โหเหลือ
ออกไปวัดดวงมาใช่ไหมเมื่อกี้
50ชาร์จอ่ะ
โอ้โห กว่าจะมาให้
หลอดสเกลแม่งบางไปเลยอ่ะ ขายอาวุธซ้ำๆทิ้งก่อน
โอ้โนมันสไลด์ อุ้ยจิกแรงโคตร อย่าได้พี่ ไปใส่แล้ว ตายแล้ว แกคิดว่าแกจะ
อัควาช็อตโคตรเยอะ
ทำตัวเป็นลาทารอสอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยมีคนตายโอ้
อะไร
มีคนตายในเกมมีคนตายใน quest ที่ไม่ใช่พี่
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดีว่าเขามีประกันไงไม่งั้นมันเสีย มันไม่ใช่ลง Guiding Land แบบ Expedition ไงอันนี้มัน quest
อ๋อ
มันตายจำกัดนะจ๊ะ น้องๆหนูๆ อู้เข้าหางเยี่ยมไปเลย
ว่าเขาก็มีพลาดกันบ้าง
ดีว่าเขาพกประกันมาไม่งั้นฉันจะ กรีดร้องอย่างโหยหวน นายทำฉันเสียเงิน โอ้มีคนติดพิษโอ้โน ฉันไม่มียาบัฟให้นายนะ โอ้มันติดพาราไลท์เยี่ยมไปเลย สุดยอดจริง อ้าวช็อตสุดท้ายไม่โดนอะไรกันเนี่ยอ๋อมันจิกไม่เว้นเลยจิกไม่พัก อุ้ยบีม <laughs> โอ้ยแต่ น่าจะเอาเขาน่าจะเอาพลังอันนี้มาเยอะนะเนี่ย
เย้มีของมาขุดกาชาต่อแล้ว
ล้มรัวๆเลยอ่ะเยี่ยมมากครับผม นี่
ไอตัวนั้นมันแพ้อะไร
จ๋าว่า เหยียนเหรอ เหยียนมันแพ้บลาส
เออ
แต่ธาตุนี่ไม่แน่ใจ
แพ้น้ำ
น้ำ
ธนูน้ำได้ทำไว้ปะวะ
น้ำนี่ไม่ค่อยเอามาหยิบมาเล่นเท่าไหร่
ไม่เคยคิดมาเล่นเท่าไหร่
ท่าดาบก็เป็นธาตุที่ดีนะ แต่ว่าดาบมันไม่ค่อยจะดีแต่โอ้อะไรวะเนี่ยกูเพิ่งขึ้นมาก็ทักทายกันแล้วอะไรวะเนี่ย
เย้ กาชาอีกรอบหนึ่ง
ทักทายด้วยการพ่นไฟใส่หน้าทีหนึ่งที่ไป เหมือนพี่โกรธผม อุ้ยพิษมันแรงเด้อ ทำไปเล่นไป
มีพิษด้วย
ใช่ครับหางมันเป็นพิษพ่นไฟได้ด้วย
ไม่เคยติดสักที
ไม่เหมือนลาทารอสเลยอะแต่หน้าตามันจะพิลึกพิลึกหน่อย ถ้าการโจมตีมันเหมือนเลยนะ
อืม ผมเจอครั้งแรกอยู่ใน 3G PSP นะตัวนั้น
โอ้
แต่คนละสีนะ
<laughs> สมัยนั้นมันน่าจะลง texture ได้ไม่มากนะ
ไอตัวนั้นรู้สึกจะเป็นสีส้มๆหน่อยพ่นไฟได้เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ไม่มีพิษ
วู้ โอ้เต้นท่าบีบอย ว้าว impressive มาก โอ้โหจกหน้ามันจกหน้าฉัน เฮ้ยมีคนจะตายมีคนจะตาย
เฮ้ยตานี้ออกเร็วเว้ยซิลเวอร์ฮอลลอส
มีคนจะ
สงสัยมันอยากให้ผมไปช่วยพี่
ไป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 พ่อหนุ่ม สงสัยอยากให้ไปตีไงล่ะ โอ้
ใช่
โอ้ผ้าคลุมหมดเลย มาไอ้หนู โอ้ติดพิษจนได้ติดพิษฉันติดพิษ
เปลี่ยนเป็น
พิษสองขั้นเลยแรงแรง โอ้โหมันดิ้น มันดีดดิ้น ไอ้นี่มาอีกแล้วน้องงัวน้องควาย อยากมีส่วนร่วมเหรอครับ
เดี๋ยวมันมีส่วนร่วมขึ้นมาจริงๆเดี๋ยวงานเข้านะ
มันมีไปแล้วตั้งแต่ต้น quest แล้ว มันซุกมารอบนึงแบบ มาจากที่ไหนก็ไม่ทราบ อยู่ดีๆก็มานั่นไงฉันเห็น เออบึ้ม
เนี่ยผมขอปรับ ปุ่มให้กลับเป็นเหมือนเดิมก่อน
เออตายกันให้หมดเลย พวกเองสองตัวเนี่ย เอาโดนซุกโอ้ยกูจะเกาะหน้าก็ไม่ได้ไอเด็กชั่ว ไม่ดีเลย ว่าเอ้ย โอ้โดนมันซุกมาอีกแล้วอ่ะ <laughs> อะไรเนี่ย
ปกติปกติ
โอ้มาแล้วมาแล้วผมมาแล้วขอบคุณเพื่อนๆ เข้าปีกไปซะ
โอ้เต็มแล้วอ่ะพี่
ใช่คนมากันทึ่มเลย สงสัยอยากจะตี อ้าวโดนจับอัดกำแพงไปทีแล้วโอ้ยหนุ่ม
เฮ้ยเขามาช่วยพี่ตีต่างหากตีกันหมดแล้ว
เอ้ามีคนตายอีกแล้วไม่นะ
ไม่ต้องแล้วละผมว่าเดี๋ยวก็จะมีคนตายคนหนึ่งก็จบแล้วเนี่ย
โน ไม่ใช้ประกันไปคนหนึ่งละ โอ้ยศึกสองทางเลยกู
เออพูดถึงประการผมเปลี่ยนออกดีกว่าไอ้โล่แมวเนี่ย
มาเอ้ยไป
ไอ้ลูกโป่งล่อหมอนนี่มันคืออะไร
ล่อเป้าอ่ะ
มันเป็นลูกโป่งแบบ ไอ้ร้านมอเตอร์โชว์อ่ะมันจะยิงเหมือน
อ๋อลูกโป่งลมใช่ไหมมันเป็นเอาไว้แบบให้ดึงความสนใจมอนอ่ะ
ใช่ นั่นแหละผมอยากได้มากเลยไม่รู้มันหาจากไหน
มันเป็น gadget ของแมวมั้งถ้าจำไม่ผิด
อันไหนวะ
gadget shield อ่ะ gadget โล่นั่นแหละเลเวล11ขึ้นไปอ่ะมันจะมีให้ใช้ มันจะเป็นใช่แล้ว
แล้ว
เพราะว่าพี่
ไหนดูดิโลกแมวเลเวลเท่าไหร่แล้ว โลกแมวเลเวล12แล้วเนี่ย
ไม่เห็นมันเสกมาเลยนี่
ไม่เสกไง
ปกติถ้า11ขึ้นมันต้องเสกแล้วพี่ยังเคยเสกมันจะเสกขึ้นมาทีนึง
มอนมันยังไล่กระทืบผมอยู่เลย
<laughs>
เล่นตัวตีไก่มันต้องมี
บึ้ม
ไม่งั้นมอนมันสนใจผมแม่งไม่ได้ยิงไม่ได้ทำอะไร หลบไม่ค่อยเก่ง
อืม ลงไปคุยกับพื้นไอ้หนุ่ม
งั้น กาชาแป๊บ เสร็จแล้วเรียกด้วย
ได้ครับ โอ้ยหางขาดแล้ว ร้องซะแล้ว
ธนูระเบิดซาฟี่ยังไม่ได้ทำ
โอ้โหมันจิก what โอ้เกือบแล้วครับผม มันใครมีระเบิดนะ สวย ระเบิดปีก่อน เอ้ยสุดยอด
นี่ผมต้องไปตีบูธอีกเล็กด้วยแล้วเนี่ย เอาชุดมัน ยังไม่ได้เลย
โอเค ชอบการตีอย่างต่อเนื่องนี้มาก โอ้กรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง โอ้มีไดฟ์ด้วย รุนแรงมาก โอ้มีคนขี่ไปแล้ว อู้ โคตรแรงเลย เอามีคนขี่ฮะ <laughs>
ว่าพอได้มานั้นดึงแล้วแม่งออกรัวๆเลย ไอ้50 point ที่กูเสียไปตอนนั้นมันคืออะไรวะ
มันจะเสียเปล่า
อืม
เอออ๋อ โววะ ตายเลย